Hello, motherfucker.
สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วกับ Shadow SD1 นะครับวันนี้ก็มาอยู่ในเกม Happyhog คนเลี้ยงหมูอีกเช่นเคยนะครับผมอุ้ยใครผสมหมูพี่ครับรัวๆนะครับธนพัฒน์นะครับผมเฮ้ย มีตังเกือบเท่าไหร่ครับ8 ล้านนะครับ ก็มีแบบ น้องซิมนะครับผม มาขิงพี่ว่าผมอ่ะได้ทำการ แปรรูปหมูนะได้แบบประมาณ9 ล้านนะครับมาขิงพี่บอกว่าจะแปรรูปเสร็จพรุ่งนี้ก็จะได้เท่าไหร่นะ9 ล้านนะครับมีเงินเยอะกว่าพี่ก็มาดีครับเดี๋ยวพี่วันนี้พี่จะ ทำการแบบว่าใช้เงินด้วยนะแบบใช้เงินเยอะๆมากเพราะว่าจะผสมหมูแบบว่าเยอะมากๆจนให้ได้หมูทองคำนะครับวันนี้นะครับภารกิจของเรานะครับทุกคน โอเค ไปให้น้ำน้องน้องก่อนนะครับ แล้วก็นี่ครับน้องซิมบอกว่าพี่เข้ามาในกลุ่มแล้วก็มาตอบคำถามนะครับมาตอบคำถามนะครับพี่ก็ได้ทำการแบบว่าเข้าไปในกลุ่มนะทุกคนใครแบบยังไม่ได้เข้ากลุ่มก็นี่นะกลุ่มนี้นะกลุ่มเกมคนเลี้ยงหมูนะครับทุกคนก็ขอเชิญชวนนะครับแอดมาเดี๋ยวพี่จะแอดเข้ากลุ่มกันนะก็ได้นะครับและกลุ่มมีกิจกรรมตลอดนะครับเนี่ยเห็นไหมพี่เข้าไปตอบนะครับปลาใหญ่ปลาอะไรใหญ่ที่สุดในโลกนะครับไม่ใช่ประยุทธ์ ก็จะมีคำตอบให้นะปลาจีนปลาวาฬปลานู่นปลานี่ปลาอะไรนี่พี่เข้าไปตอบอะครับตอบว่า ปลาจีนบุรีครับใหญ่ที่สุดไม่มีใหญ่อะไรใหญ่กว่านี้แล้วก็คือตอบถูกอะครับได้รางวัลนะครับเนี่ยครับยินดีด้วยนะครับผมโอเคนะครับโอ้ยแจ๋วครับแล้วก็รางวัลที่ได้นะครับก็คือ หมูตัวนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับ ดูรางวัลที่ได้นะครับเนี่ยเขาส่งมานะครับ เบญจวรรณนะหรือน้องซิมนั่นเองปึ๊บ นี่ครับผมหมูลูกเจี๊ยบนะครับขอบทองนะครับทุกคนรับไปครับอ้าวฟาร์มเต็มทุกคนเดี๋ยวไปเคลียร์ฟาร์มก่อน เดี๋ยวขอเคลียร์ฟาร์มก่อนนะทุกคนฟาร์มเต็มนะครับ ตอนนี้พี่ขอดูหมูก่อนนะว่ามีหมูอะไรมั่งอ๋อต้องเคลียร์หมูฟ็อกซี่หมูพิกซี่ไปนะทุกคนจะเอาหมูตัวนี้ไว้ หมูพิกซี่นะทุกคนเอาหมูพิกซี่มาผสมนี้ปึ๊บแปรรูปไปครับผม แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับที่จะแปรรูปนะเดี๋ยวดูก่อนนะ หมูตัวเนี้ยเลี้ยงมาตั้งแต่แรกนะแต่ดูดิน้ำหนักอยู่แค่200ครับโดนวางยาครับทุกคน น้ำหนักไม่ขึ้นนะครับแล้วก็พี่ก็มีหมูลูกเจี๊ยบด้วยทุกคนอะไรครับเนี่ย มีน้อง อะไรนะน้องนีโอครับแลกขอแลกนะครับแลกหมูอะไรนะพี่ก็จำไม่ได้ แลกหมูตัวหนึ่งอะแล้วก็เอาแลกหมูลูกเจี๊ยบมาให้พี่นะครับแจ๋วครับทุกคน เดี๋ยวพี่จะขายหมูตัวนี้ไปดีกว่านะมันเยอะแหละทุกคน หมูตัวนี้นะครับหมูตัวนี้ มันซ้ำเยอะ นะครับพี่จะทำการแปรรูปดูนะ เดี๋ยวดูนะว่าน้ำหนักมันเท่าไหร่นะทุกคนไอหมูเนี่ยไอหมู เนี่ย หมูชนเผ่าอ่ะ188กิโลใช่ไหม อ่ะ109กิโลอ่ะลองดูนะครับ พี่จะทำการแปรรูปแบบว่า วู้178กิโล อ่ะ188อ่ะตัวนี้109กิโลอ่ะแปรรูปไปนะครับ ปึ้ง ดูนะครับได้เท่าไหร่ครับได้150,000กับ140,000ครับทุกคนสุดจ้าดนะครับ สุดจ้าดนะครับมาทำการไปรับหมูนะครับ มาแล้วครับ1ตัวหมูลูกเจี๊ยบนะครับผม แล้วก็อีก1ตัวเป็นหมูอะไรอ๋อหมูมัมมี่นะครับ ที่พี่แลกไปนะแบบน้องแลกมานะครับนี่ได้มาแล้วครับ หมูลูกเจี๊ยบตัวที่2นะครับทุกคน ตัวแรกชื่อฟีนิกซ์นะตัวนี้ชื่อ อะไรดี อีเกิลแล้วกัน เขียนไงวะ ชื่อ น้องเจี๊ยบเจี๊ยบแล้วกันครับทุกคน เจี๊ยบเจี๊ยบนะพี่ไม่รู้ก็จะตั้งชื่ออะไรดี โอเคปะแล้วก็ หมูมัมมี่นะครับนี่ น้องอะไรดี น้อง มอมมอมมอม น้องมัมแล้วกันน้องมัม นะครับไม่รู้จะตั้งชื่ออะไรดีเยอะจัดนะครับหมู โอเคแล้วก็ไปทำการ เร่งสโตร์ไปครับผมนี่ให้อาหารด้วยนะครับ ให้อาหารแล้วก็ทำการเก็บเหรียญนะครับ โอเคตอนนี้พี่ไม่มีพื้นที่ว่างนะเดี๋ยวพี่จะแปรรูปอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวจะแปรรูปตัวนี้ที่มันซ้ำนะทุกคนนะเนี่ยมันซ้ำเยอะนะแปรรูปตัวหนึ่ง แปรรูปด้วย สเต็กนะครับผม เท่าไหร่178กิโลนะครับแปรรูปไปครับผมดูได้เท่าไหร่ครับผม200,000นะครับทุกคนเนี่ยรอรับเลย200,000 300,000 400,000 500,000ประมาณ5-6 แสนนะครับทุกคน ไม่เป็นไรวะก็เงินเยอะเหมือนกันนะ ก็มาดิครับ ตอนนี้มีพื้นที่ว่างแล้วนะครับทำการผสมพันธุ์ครับผมผสมกับใครดีนะผสมกับใครดีนะ อ่ะพี่จะผสมกับไล่ไปเลยครับทีละคนครับมอสมอสนะครับคนแรกนะครับ ก่อนอื่นต้องไปซื้อไอเทมแบบว่า เร่งคลอดแบบเยอะมากๆนะทุกคน พี่จะซื้อแบบเยอะๆเลย นะทุกคน ชิ้นละ 40,000 ใช่ไหม10 ชิ้นก็ 10 ชิ้นก็เอ้ย10 ชิ้นก็ 400,000 20 ชิ้นก็ 800,000นะครับทุกคน800,000นะครับหมดไปแล้วนะฮะ เราก็ทำการเร่งคลอดรัวๆไปครับผม เร่งคลอด เร่งคลอด สองนะครับหมูอะไรมาเอ่ยว้าว หมูโจร สาวเจ้าเล่ห์นะครับ ไม่เป็นไรขายไป จนกว่าจะได้หมูทองนะครับพี่ก็จะเลิกผสมนะครับทุกคน โอเคมา มีอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวขอไปดูภารกิจก่อนนะครับทุกคน มีภารกิจอะไรไหมไม่มีนะ ตอนนี้มีภารกิจทุกคนแบบมีภารกิจอันนี้ด้วยนะทุกคน แบบว่าเปิดหีบแบบว่าต้องใช้เติม เงินเติมอ่ะทุกคนที่เขาแบบว่า King Soldier เขาแบบว่า เปิดหีบมาได้อ่ะทุกคน เฮ้ยพี่ลืมเร่งโตตัวนี้ว่ะ พี่ต้องเร่งโตแล้วแหละเพราะว่าหมูลูกเจี๊ยบเนี่ย เดี๋ยวโดนขโมยนะครับทุกคน ครับ อย่าเร่งโตไปครับ ยาเร่งโตไปหนึ่งนะครับยาเร่งโตไปอีกหนึ่งนะครับ เดี๋ยวโดนขโมยอะครับหมูขอบทองอะครับ มันโหดจัดอะครับ โอเคแล้วก็ตัวนี้นะหมูเร่งโตตัวนี้เฮ้ย หมูมอมมี่ใช่ไหมพี่มีมอมมี่อีกตัวหนึ่งนี่หว่า มอมมี่มีสองตัวอ่ะเร่งโตไปครับ เร่งโตไปครับเร่งโตไป หมูแบบหมูแร่หมูดีต้องเร่ง นี่มีหมูลูกเจี๊ยบสองตัวครับ <laughs> สุดจัด เริ่มมาแล้วหมูขอบทองพี่เริ่มมาแล้วทุกคน ไปผสมต่อครับ พื้นที่ว่างอยู่หนึ่งพื้นที่ เมื่อกี้มอสไปแล้ว ทีละคนเลยครับไล่ไปทีละคนเลยพงศพัฒน์นะครับ นี่พงศพัฒน์40,000เนาะ พี่จะไล่พี่จะผสม FC ทุกคนเลยนะฮะทุกคนเลยนะครับ ผสมทุกคนเลยนะครับ ไล่ไปทีละคนเลยนะฮะ ยาเร่งคลอด เร่งคลอดไปอีกนะครับ ดูนะครับ ผมลุ้น โอ้ยหมูพิงแพนเตอร์นะครับผมขายไปครับ ไปต่อครับผม ต่อผสมต่อเนื่องผสมต่อเนื่อง เมื่อกี้ธนพัฒน์ไปแล้วมงคล จะมีตัวแพงอยู่นะเดี๋ยวผสมตัวแพง อันนี้มงคล ยังนี่ของอันนี้ก่อนนะครับมงคลที่หลังนะ มงคลจะมีตัวแพง พี่จะรอผสมตัวแพงสุดนะครับ ปึ๊บยาเร่งคลอด มีเกือบ30 อันนะครับน้ำยาเร่งคลอดอะครับ ก็สุดจัดอะครับทุกคน ได้ตัวอะไรครับ ว้าว หมูตุ๊กตาหมี ขายไปครับ ไปต่อครับผม สมต่อครับธนพงศพัฒน์ไปแล้วนะครับมงคลยังนะครับมงคลมีหมูแพงกว่านี้ นี่ใครเนี่ย AM มด สมไปครับผม เป็นแบบว่า FC เหมือนกันนะ ปึ๊บนะครับ คลอดไปครับ เร่งคลอดไปเร่งคลอดไป เร่งคลอดไปงงเร่งคลอดไปครับผมเร่งคลอดไป นะครับดูที่ได้หมูเลยโอ้ยหมูแพนเตอร์อีกแล้วครับผมกดขายไปครับ ผสมไปใหม่ครับผม ผสมใหม่นะครับ ธนพัฒน์ไปแล้วนีโอ ผสมไปเรื่อยๆครับผมพงศพัฒน์ไปแล้วนะครับเดี๋ยวพี่ผสมหลายๆคนก่อนนะวนกันไปนะจนกว่าจะได้หมูทองนะ จะไปออกหมูทองที่ใครนะครับอันนี้หมูของ ธนพัฒน์มีหมูแพงกว่านี้นะเดี๋ยว ดูก่อนนะครับ ธนพัฒน์มีแพงกว่านี้ไหม ไม่มีนะมีอ่ะหมูเจนจะเยือกนะครับผม พงศพัฒน์ อาทิหมูธนพัฒน์ก่อนเลยนะฮะเป็น ผสมกับหมูเย็นจะเยือกนะทุกคน ปึ้งนะครับ ดูนะครับว่าจะได้อะไรนะครับ ถ้าไม่ได้เดี๋ยวพี่จะใช้ยีนแล้วนะ ถ้ามันไม่ได้นะทุกคน ต้องใช้ยีนช่วยแล้ว เพราะไม่งั้นไม่ไหวนะทุกคนผสมแบบ ไม่ได้สัก อุ้ยเลเวล40แล้วทุกคน แจ๋วเลย ได้หมูอะไรมาว้าว หมูโจรสาวนะครับกดขายเลยนะครับ ตอนนี้มีกิจกรรมอะไรมั่งเนาะดูกิจกรรม หมูทอง มันจะมีหมูแดงด้วยทุกคนหมูแดงอะไม่รู้มันเขามาจากไหนเขาใช้เงินเติมเอา นะทุกคนไปต่อครับผม ปึ๊บ ผสมนะครับเดี๋ยวจะใช้ยีนดูมั่งนะฮะเดี๋ยวพี่ ลองใช้ยีนดูมั่งเนี่ยมียีนอยู่นะครับทุกคน ธนพัฒน์ไปแล้วนะครับ มงคล ธนพัฒน์นะครับมงคลธนพัฒน์ คือจะผสมได้แต่คนที่แบบมีชื่อขึ้นมานะนี่มงคลนะครับหมู80,000นะครับทุกคน พี่ต้องใช้ยีนนะอุ้ยมีคนมีหมู80,000ก็ธนพัฒน์ เนี่ยหมู80,000นะครับอุ้ยนี่ก็หมู80,000น้องคนนี้นะครับ มีหมูแพงๆกันทั้งนั้นเลยอะครับ เดี๋ยวผสมหมูของมงคลนะครับ เป็นหมูอะไรดี เป็นหมูอะไรดีหมูอยากได้หมูรสซิ่งอะทุกคน หมูปักเป้าก็ได้ปึ้งนะครับผสมกับมงคลนะครับ แล้วก็ใช้ยีนนะครับผมใช้ยีนนะฮะ ใช้ยีนเปล่าใช้น้ำยาเร่งโตน้ำยาเพิ่มพลัง น้ำยายีนฟรีนะครับผมปั่น Spin ไปหนึ่งทีนะฮะ เป็นยังไงเป็นยังไงโอ้โหได้2,000เดี๋ยวพี่จะแบบว่ากดทีเดียว10ครั้งเลยนะฮะ สุ่มทีเดียวคูณ10เลยนะครับผม ว่าจะได้ยีนหรือเปล่านะครับผม one two three let's go ลุ้นกันครับลุ้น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  มา10เฮ้ยได้อะไรอ่ะโอ้โหได้อะไรโอ้โหเกลือครับ อีกหนึ่งรอบนะครับผมหมุนแบบ10ทีหนึ่งรอบไปเลย บึ๊บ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 ขอดีๆขอดีๆ GM โหไม่ได้ของดีเลยว่ะทุกคนดูดิ
No!
เกลือ
What are you doing? What are you doing?
ไม่ไหวทุกคนไม่ไหวแล้วเกลือ
God, fuck!
อ่ะไหนๆก็จะหมดแล้วทุกคน เอาอีกรอบไหม อีกรอบนะครับ ให้มันหมดตัวไปเลย ยิน โอ้ดูดิ โคตรเกลือทุกคนดูดิ ได้แต่เหรียญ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 โอ้เซ็งนะครับ อ่ะให้มันหมดตัวไปเลยอีกหนึ่งทีนะครับให้มันหมดตัวไปเลย ปึ๊บ ต้องมาแล้ว อย่างเซ็งอะครับทุกคนเกม เกลือมากนะครับทุกคน ไปทำการผสมต่อนะครับทุกคน ปึ๊บนะครับเอาน้องไปผสมเอ้าเดี๋ยว อ๋อมีต้องใช้น้ำยาเร่งคลอดนี่หว่าเพราะน้องผสมอยู่นะครับ เร่งคลอดไปหนึ่งนะครับ เร่ง นะครับได้หมูอะไรมาเอ่ยว้าว หมูฟักทองนะครับกดขายนะครับ คือผสมกี่รอบแล้วเนี่ยประมาณ 4-5 รอบแล้วนะ5 รอบแล้วนะ ยังไม่ได้หมูขอบทองเลยทุกคน ผสมกับนี่ดีกว่าทุกคนนี่ไอ เขาเรียกว่าหมูอะไรนะ หมูเพกาซัส หมูยูนิคอร์นนะคนเขาว่าผสมแล้วได้ดีนะเพราะว่าน้องๆเขาผสมเขาได้แบบได้เนี้ย ได้ผสมได้แบบเดี๋ยวพี่จะเปิดให้ดูนะเขาผสมได้ตัวอะไร แบบไม่ใช้ยีนด้วยนะ ผสมกันแบบ ว่าโชคดีอะครับไม่ต้องใช้ยีน ก็ได้หมู ได้หมูอะไรโอ้ย ได้ตัวผู้อ่ะทุกคนนี่ตัวนี้ โอ้แต่ก็ดีอยู่นะแต่ว่า ไม่ใช่ที่หมูที่ต้องการนะครับทุกคน เดี๋ยวพี่จะทำการ ขายไปเลยนะครับ เงินเหลือ6 ล้าน 9นะครับผสมครับผม เฮ้ยอันนี้หมูอะไร พงศพัฒน์ เดี๋ยวจะดูหมูล่างๆนะครับว่า เขามีหมูแบบแพงๆกันไหม นี่นะครับโอ้โหหมูแพงๆทั้งนั้นเลยมงคลเมเชลนะครับผม เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าน้องซิมนี่มี หมูอะไรมั่งนะฮะ ที่จะได้ผสมนะครับ หมูปักเป้าใช่ไหมหมูปักเป้าเย็นจะเยือกมีหมูรสซิ่งด้วยเหรอ ว้าวมีหมูรสซิ่งด้วยอ่ะ ต้องผสมกับหมูรสซิ่งแล้วครับ เขาแบบว่าผสมเนี่ยเขาได้เนี่ยเห็นไหมสีทองทองอะทุกคนเนี่ยเขาผสมแล้วเขาก็ได้สีทองอะหมูปักเป้าสีทองขอบทองหมูรสซิ่งเงี้ยเขาผสมได้ไงพี่ยังงงอะครับ เดี๋ยวต้องกลับไปผสมมั่งละ มา ปึ๊บผสมพันธุ์นะครับ กับหมูแบบว่าแพงๆเลยนะทุกคน หมูกระต่ายวิหมูกระต่ายชมจันทร์เหรอ ต่ายดวงจันทร์ไม่มีใครมีเลยครับเป็นหมูมาใหม่ หมูขี้โมโหจอมพลัง ไม่นี่หมูมาใหม่นะครับไม่มีใครมีเลยครับ หมูรสซิ่งมีนะครับหมูรสซิ่งมี หมูรสซิ่งมีนะครับ นี่เดี๋ยวไปดู ต้องดูบ้านของ ซิมนะครับ ว่า มันมีหมูอะไรบ้างพี่จะได้ผสมนะครับ หมูลูกเจี๊ยบสิ มงคลมงคลโอ้โห มงคลหมูลูกเจี๊ยบเยอะมาก หมูชมพู ธนพัฒน์โอ้โห มีแต่แบบคนมีหมูดีๆงั้นเลยทำไม ของบ้านของนีโอนี่ไม่ใช่นีโอของซิมนี่ไม่ค่อยมีหมูเลยหมูแพงๆเลย ทุกคนพี่หาอยู่นะเนี่ย พี่จะผสมให้ แต่ว่าน้องไม่มีหมูแพงๆเลยอ่ะ นี่ใครพงศพัฒน์ พงศพัฒน์มงคล มงคล โหมดชมพู อ่ะ เดี๋ยวพี่จะผสมแบบว่า คนจนๆก่อนนะครับคนจนๆ ไม่ผสมแบบว่าแพงๆนะทุกคนแบบขอจนๆเลย จะได้เอาเงินแบบ ไปให้น้องๆเล่นต่อนะครับจะได้มีกำลังใจเล่นนะฮะ ขอจนๆขอจนๆมีไหม มงคลอุ้มเพ็ง ไม่มีเลยทุกคน งั้นพี่ก็จะผสมกับ น้อง มดละกันนะที่เป็นหมูแบบแพงสุด หมูรสซิ่งนะครับหมูจอมพลังไม่มีใครมีหรอก หมูรสซิ่งนะครับหมูรสซิ่งนะครับนี่พงศพัฒน์ กับมดนะครับ เฮ้ยคนนี้ก็มีหมูรสซิ่งได้ไงอ่ะ เกินอ่ะผสมกับคนนี้เลย เป็น FC มานานแล้วฮะแต่ไม่ค่อยแสดงตัวนะครับ มา ผสมแล้วก็เร่งโต เร่งโตไปครับผม ได้หมูอะไรเอ่ยลุ้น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 ปุ้ม โอ้โหหมูตัวนี้นะครับ หมูชนเผ่าหญิง แต่ก็ดีนะเป็นผู้หญิงเป็นตัวหญิงนะครับ มีคนได้หมูอะไรนะ หมูกล้วยหอมแต่ว่าจะเป็นตัวเมียนะครับทุกคนหุ้ยหายากนะ หมูกล้วยหอมแต่ว่าเป็นตัวเมียนะครับ เนี่ยไอหมูกล้วยหอมเนี่ยแต่เป็นตัวเมีย หายาก ทุกคน อ่ะที่ว่างแล้วทำการ ผสมต่อครับผม ผสมกับนีโอไม่ต้องแล้วนะนีโอเขารวยแล้วนะครับ ผสมกับพงศพัฒน์แล้วกัน 50,000 ไปแล้วนะครับ ตั้งครรภ์นะครับทั้งฟาร์มที่มีหมูตัวเมียอยู่ตัวเดียว โคตรน้อยอะครับ น้ำยาเร่งโต เอาเร่งโตไปแล้วนี่ นี่อยู่หมูยูนิคอร์น เอาเร่งโตไม่ได้เพราะว่า <laughs> พี่กดขายไปแล้วนี่หว่า หมูยูนิคอร์นนะครับ ใช้น้ำยา เอ้ยเดี๋ยวนะ ใช้น้ำยาไม่ได้เหรอ ใช้น้ำยาเร่งคลอด ต้องอย่างนั้น ได้หมูอะไรมาอุ้ย หมูตัวใหม่ตัวเมียด้วยทุกคนตุ๊กตา หมีสาวกดขายไปครับ เบญจวรรณทำไมไม่มีหมูสักตัวเลย แม่พันธุ์คือพี่คือหมูเจ้าหญิงชินนี่นะครับ ไหนวะ ไม่เห็นมีชื่อเลยทุกคน หายากมากๆมงคลพงศพัฒน์ พงศพัฒน์ก็เยอะนะครับเนี่ย ธนพัฒน์นีโอ นีโอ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 ยีโอยาวเลยทุกคนโห หมูเขาเยอะมากทุกคน หมูเขาเยอะมากๆจนไม่หวัดไม่ไหว ผสมกับหมูอะไรดีเนาะคิดไม่ออก ผสมกับหมูแพงก็แบบว่าคิดว่าต้องได้ดีอยู่แล้วแต่ว่าไม่ผสมนะครับ เราใช้เงินแจกจ่ายนะครับ ผสมกับตัวนี้แล้วกันของบ้านของพงศพัฒน์นะครับ ดูนะครับว่าจะได้หมูอะไรนะครับ ดูนะครับว่าจะได้หมูอะไร โอ้โหดูดิ หมดแล้วเหลือ10 ชิ้น คลอดได้อีก5 ตัวนะทุกคน เดี๋ยวเราเล่นให้เล่นคลอดหมด ตัวอะไรมาทุกคนว้าวหมูฟ็อกซี่หมูฟ็อกซี่หมูฟ็อกซี่ หมูฟ็อกซี่ ขายไหมครับ พี่ว่าพี่ไม่ได้หมูทองแล้วล่ะวะ พี่โคตรเหนื่อยเลยทุกคนรู้ปะ ผสมจนเหนื่อยอะครับทุกคน หมูก็ไม่ออกสักที หมูเย็นจะเยือก โอ้หมูแบบ พี่ไม่รู้จะผสมกับใคร พงศพัฒน์มงคล อุดมเพ็ง ธนพัฒน์หมู 80,000พี่ไม่มีเฟซบางคนนะครับ พี่แอดไปก็ช่วยรับได้นะครับ อ่ะผสมกับหมูนี่ดีกว่า หมูรสซิ่งเนี่ย มันซิ่งดีชอบ มันซิ่งดีชอบ หมูรสซิ่งหมูรสซิ่ง ไหนนอ มงคลมงคลมงคล เบนจวนอยู่ไหนเนาะบอกให้พี่ผสมให้หน่อยนะครับ ผมพี่ผมมาไม่ทัน แถวๆนั้นแหละ โอเคทุกคนมา เราไปทำการผสมต่อนะครับทุกคนให้มันได้หมูทอบทองนะ ไม่รู้จะได้หรือเปล่าแบบพี่เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยแบบผสมเยอะมากๆอะครับบางคนแบบ ผสมแป๊บๆก็ได้แล้วอะทุกคน พี่โคตรเหนื่อยเลยครับ สมกับใครดี พงศพัฒน์ก็ได้มา พงศพัฒน์ ดูที่มีหมูแบบว่าแร่ไหม หมูรสซิ่ง นีโอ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  พงศพัฒน์นะครับผม ไปแล้ว อึ๊บนะครับ พี่ถ้าพี่ไม่ได้พี่จะหยุด ขอหยุดไว้แค่นี้นะทุกคนเพราะว่ามันเหนื่อยมากอะทุกคน ก็จะยาวด้วยนะทุกคน เนี่ยดูดิไม่ได้อะครับได้แต่หมูเนี่ย ไหมทุกคน แล้วก็พี่ก็จะไม่ให้อาหารนะใครอยากมาขโมยก็มาขโมยเลยนะครับ โอเคพี่ขอตัวไปก่อนนะครับทุกคน ดูบ้านของนีโอนะครับ บ้านของนีโอนะรู้สึกว่าจะมี2ฟาร์มนะทุกคนมันกดเนี่ยเห็นไหม กดที่ตรงมุมซ้ายเห็นไหม ตรงเนี้ยมันสามารถกด2ฟาร์มได้ทุกคน แบบเขามี2ฟาร์มแล้วอะเกินนะครับ โหดจัดนะครับมี2ฟาร์ม โหแล้วดูหมูพี่หมูเขาดิ หมูอะไรมั่งไม่รู้อะทุกคนแบบแปลกๆเยอะเลยเต็มเลย ทำการ แต่หมูบ้านเขาก็ตัวเมียไม่มีเลยนะมีตัวเดียว ตัวผู้หมดเลย <laughs> เดี๋ยวไปดู บ้านหลังที่2ของนีโอนะครับ นี่ปั้นนะครับเขาปั้นปั้นบ้านใหม่นะครับถ้า บ้านเลเวลถึงเท่าไหร่นะ50หรือเปล่ามันสามารถจะเปิดได้2ฟาร์มนะทุกคน เห็นไหม เราก็ต้องทำการให้อาหารน้องนะฮะหมูเย็นใจเยือกนะครับเขาจะทำเป็นฟาร์มแบบว่า หมูตัวเดียวอะไรเงี้ยในฟาร์มหมูแบบประเภทเดียวทั้งฟาร์มอะไรเงี้ย แจ๋วเลยครับทุกคนนี่คือฟาร์มใหม่เขานะ ดูดิหมูเพียบเลยอยากมีฟาร์ม2เหมือนกันเลย ทุกคนโอเคก็พี่ขอลาแค่นี้นะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พี่ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเข้ามาคุยในกลุ่มด้วยก็ได้นะครับผม โอเคพี่ไปแล้วนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ <laughs> อย่าวางยาหมูพี่นะครับทุกคน หมูพี่น้ำหนักไม่มีเลยเห็นไหม แย่มากเลยนะครับ โอเค ขนาดหมูตัวแรกนะทุกคนดูหมูตัวแรกที่พี่แบบเลี้ยงมาน้ำหนักอยู่200ครับโดนวางยาแบบจัดๆอะครับ เนี่ยดูดิ โดนใครไม่รู้วางยานะครับมันขึ้นมันเลยไปแล้วทุกคนโอเคแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับไปแล้วครับบ๊ายบาย let's go.